ถ้าเราจะดูกราฟนะครับ เราต้องถามตัวเองว่า จะดูกราฟเพื่ออะไรนะฮะ เนี่ยเรานั่งจ้องเนี่ยเราจะจ้องกราฟเพื่อ อะไรนะครับ เราคุณจ้องกราฟเพื่อหา confirmation ในการเทรดนะฮะ จ้องได้นะครับ เช่นหา confirm ใน M15 อย่างเงี้ยหาอะไรเมื่อกี้เนี่ยเหมือนตรงเนี้ย ลงมาเนี่ยเห็นไหมเขียวกินแดงปุ๊บ confirm นึกออกไหมครับ ตรงเนี้ยเป็น demand zone นะถ้าคุณจ้องกราฟปุ๊บโอเคเข้า demand แล้วจ้องจ้องจ้องหาอะไร หา confirmation คือ demand เห็นไหมเกิด เขียวกินแดงใน demand zone เนี่ยเข้าเพิ่มจ้องได้ เพราะเราจ้องเพื่อหาจุดเข้าเพิ่ม แต่ถ้าเกิดจ้องแล้วนั่งสวดมนต์ขอให้ขึ้นขอให้ขึ้นขอให้ลงขอให้ลงขอให้ขึ้นขอให้ลงอะไรอย่างเงี้ยถ้าจ้องกราฟแล้วนั่งสวดมนต์นะครับ ไม่ต้องจ้อง นะครับเนาะปิดกราฟนะฮะไปอ่านหนังสือนะครับ ไป ทำอย่างอื่นนะฮะไม่งั้นประสาทจะแดกได้ โอเคปะ